หวัดดีทุกคน วันนี้เราจะมาดู <coughs> ดวงตัวอย่างเนาะ ดูว่า คนที่จะเสียชีวิต เขาดูกันยังไงนะ ดูตรงไหน ดวงหมดอายุไข เหตุที่ต้องเสียชีวิตนะ ดูยังไง นะ จาก วิชาคัมภีร์มหาสัตตเลข หรือ เลข7ตัว4ฐานนะ <coughs> นี่เลยดวงนี้เลย ดวงน้องคนนี้ ที่กำลัง เป็น ประเด็นอยู่เนี่ย นะ ดวงคนดัง ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ <coughs> น้องคนนี้นะ เกิดวันพฤหัส ที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2527 นะ แรม4ค่ำเดือน 10 ปีชวดนะ เดือนกันยายังมาไม่ถึง แล้วก็ 13 กันยา 2565 ลบด้วย 13 กันยา 2527 เท่ากับอายุย่าง 38 เสียงก็ยัง ไม่ค่อยดีนะ <coughs> ก็ การตั้งเรือนเราจะไม่พูดถึงเนาะ เราจะพูดถึง การทำนาย เอาแบบรวบรัดพูดเยอะไม่ได้ เสียงยังไม่ดี ก็คือ น้องเขาเกิด วันพฤหัสใช่ไหม แล้วก็ มาดู จุดทำนาย มาดูการทำนายที่ทักษะ วันพฤหัส เราก็วงกลมไว้ที่ วันพฤหัสเลข5นะ แล้วก็นับไป หาอายุย่าง 38 นะ เนี่ย นับทีละ10 แล้วก็เศษนับ1นะ 10 20 30 31 32 33 34 35 36 37 38 อายุย่าง 38 อยู่ตรงนี้นะ ราหูเป็นบริวารนะ เนี่ย บริวาร อายุ เดช สี มูละ <coughs> อุตสาหะ มนตรี กาลีนะ กาลีอยู่ที่นี่ นะเราก็มาหาในนี้ กาลีอยู่ที่อัตตะ สหัชชะ พยายะนะ แล้ว อายุย่าง38 <coughs> พระเคราะห์ปีอยู่ที่ไหนนะ พระเคราะห์ปีก็นับ อายุ1ขวบ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 พระเคราะห์ปีอยู่ที่นี่ นะ แล้วก็ลากดิ่งลงมา อยู่ที่นี่ ย่าง38อยู่ตรงนี้ <coughs> ทีนี้ เรามาดูว่า ทำไม ถึงต้องเสียชีวิต นะ 1อายุ ตกที่นะ บริวารอายุตกที่ หินะ นะ <coughs> ตามสูตรของคัมภีร์มหาสัตตเลขเนี่ย ถ้าใคร อายุตกที่หินะ มีเกณฑ์ว่าจะเสียชีวิตนะ อายุตกหินะหรือ หินะกาลีจะเสียชีวิตนะ เขาข้อ1อายุตกหินะ ข้อ2มรณะเป็นเดช เสียชีวิตแน่ๆนะ เดช อยู่ตรงไหน บริวารอายุเดช นี่ เดชอยู่ที่นี่ มรณะเป็นเดชอริเป็นเดช นะ ชีวิตมีอุปสรรค มรณะเป็นเดช เสียชีวิตแน่ๆอายุตกหินะจะเสียชีวิต มรณะเป็นเดชเสียชีวิตแน่ๆนะ แล้ว พระเคราะห์ปีตกที่ดาวสามเป็นมูละนะ จะมีอุบัติเหตุทำให้เลือดตกยางออกเพราะ เนี่ยพระเคราะห์ปี พระเคราะห์ปีตกที่ ดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารหมายถึง อุบัติเหตุ เลือดตกยางออก ทำให้เกิดบาดแผล นะ และ ดูที่ อะไรเป็นกาลี <coughs> อะไรเป็นกาลีนะในปีนี้ นี่ไง บริวารอยู่นี่ บริวารอายุเดชศรีมูลอุสหมนตรีกาลี อัตตกาลีหมายถึงอะไร <coughs> อัตตกาลี จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองนะ โชคไม่ดีนะ ไม่มีคนช่วยนะ จะเกิดเรื่องเดือดร้อนเสียหายกับตัวเองนะอัตตกาลีนะ <coughs> แล้ว โยงมาที่ สหัชชกาลีนะสหัชชะหมายถึง พี่น้อง หรือ เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานนะ กาลีหมายถึง เพื่อนฝูง พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน หาเรื่องเดือดร้อนมาให้ นี่นะ สหัชชกาลีหมายถึง มีเพื่อนไม่ดีนะ เพื่อนจะนำความเดือดร้อนเสียหายมาให้ นะ จะมีปัญหากับเพื่อนเพื่อนจะ นำความเดือดร้อนเสียหายมาให้นะ แล้วโยงมาที่พยายะกาลีนะพยายะกาลีหมายถึงพยายะหมายถึงพยายะกาลีนะ จะมีอุบัติเหตุกระทันหันไม่คาดคิด หรือ ตายไม่รู้สาเหตุ นะ พยายะ <coughs> พยายะหมายถึง ความไม่รู้สาเหตุ สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นนะ สิ่งที่เป็นความลับนะเนี่ยพยายะกาลีนะ ก็เลยเกิด อุบัติเหตุกระทันหัน แล้วก็ มีความลับ ต่างๆนานานะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะ แล้วพระเคราะห์ปีเนี่ย มันโยงมาถึงกำลังพระจันทร์ใช่ไหม15เนี่ยกำลังพระจันทร์ พระเคราะห์ปีอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วก็โยงไปหาพวกของมัน เนี่ยดาวจันทร์เนี่ย <coughs> อยู่ที่สุภะ แต่ สุภะเนี่ยเป็นสี หมายถึงอะไรนะ สีหมายถึงสิ่งดีๆที่จะได้นะ <coughs> ก็เลยสรุปว่า สุภะเป็นสีพระเคราะห์ปีตกที่นี่สุภะเป็นสี คือ เจ้าตัวเนี่ยมีดวงที่ หมดอายุไขแล้วนะ สุภะเป็นสีหมายถึง จะได้ไป ในสถานที่ดีๆนะ หรือ จะไปสวรรค์สุภะหมายถึงสวรรค์นะ จะไป อยู่ในภพภูมิที่ดีๆนะ ก็สรุปว่า ดวงน้องเขาเนี่ยมันถึงเวลานะ <coughs> มันถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วนะ มันหมดอายุไขแล้วนะ เขาจะต้องได้ไป เกิดใหม่ ในภพภูมิที่ดีนะไปอยู่ที่เรือนสุภะเนี่ย สุภะหมายถึงที่ดีๆนะ ก็ ประมาณนี้นะวิธีดูดวง จาก วิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขนะ ดูว่าจะเสียชีวิตเนี่ย ถ้าเราเจอลูกค้าที่เขา อายุตกที่หินะนะปีนี้นะ มรณะเป็นเดชด้วยนะ <coughs> พยายะเป็นกาลีด้วยนะเนี่ย มีเกณฑ์เสียชีวิต สูงมากนะ ก็ควรแนะนำให้เขา ไปแก้ดวงนะ <coughs> มันจะมีวิธีแก้ดวงตาม วิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขเขาจะมีสอนนะ ไม่ยาก ให้ไปทำเองนะ ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรนะ เอาไว้คลิปหน้าจะมาบอก <coughs> เกี่ยวกับ การแก้ดวงชะตาด้วยตัวเองนะจากวิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขนี่นะ ก็ ประมาณนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ <laughs> รีบมารีบไปเสียงยังไม่ค่อยดี นะ ก็ สำหรับคนที่ดูใน YouTube เนาะ ก็ไปติดตามที่ Facebook ได้เนาะ Facebook อ.พัฒนลีรับดูดวงออนไลน์เนาะ Facebook ก็จะมีโพสต์ นู่นนี่นั่น คลิปวิดีโอก็นานๆทำทีเนาะเสียงมันเป็นแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ทำบ่อยๆโอเคนะเอาไว้เจอกัน คราวหน้าสวัสดีจ้า